มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับ ประเด็นร้อนต่อไปก็ยังคงเป็น เรื่องราวที่ น่าจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมนำเสนอเรื่องนี้ครับในปีนี้นะ ในปีนี้ นั่นคือเรื่องราวของผู้ที่ เชื่อในเรื่องราวของพระธาตุครับ ซึ่ง เป็นพระธาตุของพระอรหันต์นะครับของเมืองไทยเรา คำว่าพระธาตุก็คือกระดูกนี่ฮะกระดูกของพระอรหันต์ทีนี้ก็จะมีการแปรสภาพ จากกระดูกถ้าเผื่อเป็นคนธรรมดานี่ก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็เป็นสีเทาที่เราเคยเห็นกันนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นกระดูกของ พระอรหันต์นี้จะแปรสภาพนะครับเป็นอย่างอื่นครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เองก็อธิบายไม่ได้ว่าเพราะอะไรนะครับ แม้แต่ เลือดของพระอรหันต์นะครับ ก็จะมีการแปลเป็นพระธาตุได้เช่นเดียวกันทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มีพระธาตุ เก็บไว้กับตัวนะครับแล้วก็ได้มีการปฏิบัติตัว เรียกว่า อยู่ในศีลในธรรมนะฮะเป็นคนที่รักษาศีลได้ครบถ้วนเป็นคนที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับ ก็มีความเชื่อว่าจะทำให้องค์พระธาตุที่เราสะสมนี้ครับมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมถ้าเผื่อใครที่เก็บเอาไว้ในพระอบนะครับก็จะทำให้เมื่อเราเปิดพระอบจะพบว่าพระธาตุมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นครับอย่างน่าอัศจรรย์ใจครับ ซึ่งคนที่ผมเองก็ได้รับนะฮะตอนนั้นผมเองก็ได้รับหนังสือเรื่องราวของพระธาตุของเมืองไทยเราซึ่งผู้เขียนได้นำมามอบให้ผมนะครับ ในขณะเดียวกันก็ได้นำเอาองค์พระธาตุมาให้ผม จำนวนหนึ่งนะครับผม ซึ่งพูดตามตรงว่าผมเองก็ใส่พระอบไว้แต่ว่าที่ผมปฏิบัติธรรมที่ผมบูชาพระนี่ฮะจะอยู่คนละที่กันเพราะว่า ในส่วนของการนั่งสมาธินี่ก็จะอยู่อีกห้องหนึ่งแต่ว่าห้องพระอยู่อีกห้องหนึ่งนะฮะ เรื่องก็มีคนที่เชื่อในเรื่องนี้ครับแล้วก็มีการรวบรวมพระธาตุเอาไว้ครับ จนกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ ที่จังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ก็เลยใคร่ขอนำเสนอเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์พระธาตุนะครับหนึ่งเดียวในภาคอีสานครับ ทั้งที่ละสังขารและก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับได้มีการรายงานบอกว่า เป็นการรายงานบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าหนึ่งเดียวในภาคอีสาน พิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทยซึ่งมีพระธาตุของพระอริยสงฆ์ เก็บรักษาไว้บูชามากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยทั้งที่ได้ละสังขารและก็ยังมีชีวิตอยู่มากกว่าสี่ร้อยองค์นะครับและก็เป็นประจักษ์พยานว่าการบรรลุธรรมในยุคพุทธศักราชนี้ยังคงมีอยู่จริงครับก็พูดง่ายๆว่าพระอรหันต์ยังมีอยู่จริงครับนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นการรวบรวมนะครับ สี่ร้อย องค์ ก็ถือว่ามากนะฮะ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วนะครับสังฆังนะมานะมามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์พระคาถาบทนี้พุทธศาสนิกชนหลายคนคงเคยท่องแล้วก็เคยได้ยินมาจากวันนั้นถึงวันนี้พระพุทธศาสนาได้มีการสืบทอดมายาวนานกว่า สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีหรือว่านานกว่านั้นโดยพระสงฆ์หากปฏิบัติดีแล้วจิตของพระสงฆ์เป็นจิตที่บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสอำนาจซักฟอกสามารถที่จะซักฟอกธาตุขันธ์เมื่อจิตละออกจากสังขารแล้วตามส่วนของสังขารที่กลายเป็นพระธาตุ ทางด้านนางสาว ถ้าเผื่อผมออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะฮะนางสาวมรณีแสงมณีครับเจ้าของพิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์พระอริยสงฆ์ไทยซึ่งตั้งอยู่บนถนนอุดรหนองคายบ้านบงคำตำบลหนองผืออำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีก็คือท่านนี้ครับ นี่คือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ พระพระธาตุพระอริยสงฆ์ไทยนะครับตั้งอยู่ที่บ้านบงคำตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของผู้จัดการนะครับ ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของผู้จัดการ บอกว่าเริ่มเก็บพระธาตุนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันนี้ปี สองห้าหกห้า ก็ ยี่สิบห้า ปี เพราะว่าตัวเองนี้คลุกคลีและก็อยู่วงการพระพุทธศาสนามานานแล้ว เดิมทีนี้ก็ทำคือ ตัวทางด้านคุณมรณีนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทไทยเบเวอเรจนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมจัดงานตามวัดต่างๆเสร็จงานครูบาอาจารย์ก็จะมอบ อธิธาตุให้ทั้งเกศาและก็อังคาร นะครับตอนแรกก็เก็บเอาไว้ที่บ้านเฉยๆแต่พอมาเปิดดูพบว่าทั้งเกศาและก็อังคารที่ได้มาแปรสภาพเปลี่ยนเป็นพระธาตุจึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นทวีคูณ บุคคลหนึ่งนะครับที่เคยเก็บพระธาตุและมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นก็คือนักเขียนที่ชื่อว่าธมยันตรีนะครับ และก็มีอีกท่านหนึ่งเนี่ยฮะที่ได้รับพระธาตุมาเป็นจำนวนมาก คือพระธาตุเพิ่มเองแล้วก็นำเอาพระธาตุนี้ไปสอบถามทางด้าน พระรูปหนึ่ง ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ท่านก็บอกว่าพระธาตุ อธิธาตุพระธาตุเหล่านี้เป็นของใคร ซึ่งก็จะเล่าให้ฟังว่าท่านมาปรากฏอย่างไรบ้างนะครับ และก็ได้มีการนำเอาพระธาตุนี้ได้มอบให้แก่พระรูปนั้นซึ่งต่อมาพระรูปนั้นเองก็ได้มีการมอบกระจายไปทั่วประเทศนะครับในนามของ ท่านเองนะครับ และท่านต่อมาท่านเองก็ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชของประเทศไทยเรานะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันได้รับพระธาตุมานะครับปรากฏว่าก็เกิดความเลื่อมใสเพราะว่าสิ่งที่ได้มาทั้งเกศาและอังคารก็กลายเป็นพระธาตุทั้งหมดนะครับ โดยพิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทยแห่งนี้ครับ หลวงพ่อแผน โสภโนวัดปูวัดภูปูนในฝันอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้เมตตาให้คำแนะนำให้สร้างขึ้น อีกทั้งอยากให้เป็นประจักษ์พยานว่าการบรรลุธรรมในยุคพุทธศักราชนี้ยังมีอยู่จริง โดยได้มีการนำเงินเก็บส่วนตัวมาจัดสร้าง พอสร้างเสร็จก็พยายามศึกษาหาข้อมูลตามหนังสือเอกสารต่างๆ และก็ได้มีการรวบรวมอัฐิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามพรรษา อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง โชคดีที่ได้รับเมตตาจากพระสงฆ์ผู้รู้ช่วยแนะนำนะฮะ ทีนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่นนะฮะ ตัวอย่าง อย่างนี้ก็เป็น พระธาตุของหลวงตายอย ธรรมทโรวัดป่าโนนนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ และก็คือแต่ละท่านนี้ครับจะถูกบรรจุเอาไว้ในพระอบนะครับ แล้วก็จะมีการเรียงเอาไว้นะฮะ แล้วก็มีการเขียนชื่อว่าพระธาตุนี้เป็นพระธาตุของใครครับ ซึ่งตามรูปนี้ก็เรียกว่ารวบรวมมารวมแล้วก็ประมาณมากกว่า สี่ร้อย องค์นะครับ สำหรับอาคารพิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทยมีพื้นที่ประมาณ สาม งาน มีการแบ่งสัดส่วนเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ ร้านเครื่องดื่ม ห้องน้ำ และก็ลานจอดรถ แล้วก็มีห้องโถงใหญ่ในอาคารมีการจัดแสดงอัฐิธาตุเกศาธาตุและอังคารธาตุของพระอริยสงฆ์ไทยทั่วประเทศ ทั้งที่ได้ละสังขารและยังมีชีวิตอยู่จำนวนมากกว่า สี่ร้อย องค์ครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ หลวงปู่เสากันตสีโล อันนี้ก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ หลวงปู่เสา เดิมทีก็จำพรรษาอยู่ที่วัดเลียบนะครับ และต่อมาได้ ไปรื้อฟื้นวัดอีกวัดหนึ่งซึ่งปล่อยให้รกร้างนะครับ ก็คือวัด ดูสิจู่ๆก็หายไป วัดบูรพานะครับ เดิมทีผมเชื่อว่าเป็นชื่อว่าวัดบูรพารามนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เรียกว่าวัดบูรพา ทีนี้ท่านเองก็ได้มีการช่วยให้ชาวบ้านนี้ไป เรียกว่าบูรณะวัดนี้ขึ้นมาเพราะปล่อยให้รกร้าง และบังเอิญว่ากรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ได้ นั่งช้างมาแล้วมาเห็นเข้า ก็เลยสอบถามว่า ท่านพระครูเขาเรียกว่าครูบาอาจารย์นี่จะมาอาศัยอยู่ที่แห่งนี้ไหม ถ้าเจอจะมาจำพรรษาที่นี่จะได้ให้ทางด้านหน่วยงานนี่คือคือว่าให้ข้าราชการนี้มาช่วย เรียกว่าปฏิสังขรณ์บูรณะให้นะครับ ทางด้านพระอาจารย์เสาก็รับปากว่าจะมาอยู่ที่นี่จำพรรษาที่นี่นะครับ กรมหลวงสรรพสิทธิ์ก็เลยได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่นะฮะ แล้วก็ กลายเป็นวัดบุรพาไปในที่สุดครับนะฮะนี่คือตำนานนะฮะจากที่ฟังจากคำบอกเล่าที่หลวงปู่เสาท่านบันทึกเอาไว้ครับ แล้วก็มีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอันนี้ก็เป็นพระอาจารย์ใหญ่ของสายวิปัสสนานะครับหลวงปู่จันศรีจันจันททีโปหลวงปู่จวนนะครับ กุลเชษโถหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนหลวงปู่อินทวายสันตัสโกนะฮะก็เป็นมีแต่ครูบาอาจารย์พูดง่ายๆนะครับ ส่วนพระรูปเหมือนพระอริยสงฆ์จำนวนมากอีกห้องก็เป็นห้องบุษบกครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ทีนี้ต้องอธิบายนะฮะ คำว่าพระพระบรมสารีริกธาตุนี้คือพระธาตุของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ อันนี้ถือว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นของพระอรหันต์นี้ของพระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกนี้เขาเรียกว่าเป็นพระธาตุนะครับก็จะแยกออกจากกัน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราไปกราบไหว้ อย่างเช่นเจดีย์หรือว่าพระธาตุนะครับถ้าเผื่อจะมี เจดีย์หรือว่าพระธาตุที่เป็นเฉพาะของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะเรียกชื่อหนึ่งแต่ว่าถ้าเผื่อมีพระธาตุของสาวกอยู่ด้วยก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็จะแยกออกจากกันอย่างเช่นถ้าเผื่อมีคำว่าพระบรมสารีริกธาตุอันนี้แสดงว่าเป็นเฉพาะของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวครับแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นพระอย่างเช่นพระธาตุพนมแบบนี้ครับพระธาตุพนมนี้ก็คือจะมีทั้งของสาวกและก็มีทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยครับ นอกจากนั้นก็มีพระพุทธรูปที่มีความสำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากนะครับอ่ะเราไปดูนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นห้อง เหมือนกับว่าเป็นพระพุทธรูปนะฮะที่รวบรวมไว้ครับ ก็จัดไว้เป็นอย่างดีครับ ทั้งหมดนี้คือใช้เงินส่วนตัวนะครับ ของท่าน นะฮะอันนี้คือตัวอย่างของพระธาตุนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของพระธาตุที่เก็บเอาไว้ในพระอบนะฮะ อันนี้ก็เป็นพระธาตุของแม่ชีแม่ชีแก้วเสียงล้ำสำนักแม่ชีห้วยทรายคำชะอีจังหวัดมุกดาหารและก็คุณแม่จันดีโลหิตดีวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ผู้ที่ บรรลุธรรมนะฮะก็จะมีทั้งชายและหญิง และก็การที่จะบรรลุธรรมนะครับ ผู้หญิงเองก็ไม่จะบวชไม่จำเป็นต้องบวชเป็นพระ ไม่จำเป็นต้องบวชเป็นพระภิกษุณีนะครับเป็นแม่ชีนี่ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เช่นเดียวกันครับ อย่างเช่นคุณแม่คุณแม่ชี คุณแม่ชีแก้วเสียงลำนี่ครับอยู่ที่อำเภอคำชะอีนี่ครับก็บรรลุธรรม นะฮะแล้วก็มีอัฐิธาตุมีเป็นพระธาตุเหมือนกันครับนะฮะ โดยทางด้านนางสาวมรณีบอกอีกว่าพิพิธภัณฑ์ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพระยานรังขิตเป็นองค์ประธานในพิธีและก็ได้มีพิธีอย่างเป็นเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันนี้ได้มีพระอริยสงฆ์และก็พุทธศาสนิกชนเดินทางมาเยี่ยมชมไม่ขาดสาย รวมถึงเจ้าคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์สุชินอัคร ชิโต กรรมการมหาเถรสมาคมและก็เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชก็เคยมาที่นี่เช่นเดียวกันทีนี้เราไปดูนะฮะนี่คือ พิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทยครับ เนื้อที่ทั้งหมดก็คือประมาณสามงาน โดยทางด้านพิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทยจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีค่าบำรุงสถานที่คนไทย ห้าสิบ บาทคนต่างชาติ หนึ่งร้อย บาทส่วนพระสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีเข้าชมฟรีครับ ถ้าเผื่อใครมีโอกาสก็อย่าลืมนะครับไปที่จังหวัด อุดรธานีนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งว่าเมื่อกี้นี้ผมเอ่ยชื่อว่าอยู่ที่บ้าน อ่าอยู่ที่ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ อยู่ที่ถนนอุดรหนองคายบ้านบงคำตำบลหนองบัวครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ค่าเข้าชมก็คนละห้าสิบบาทนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะฮะเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมกับ เรื่องราวของผู้ที่มีความเชื่อศรัทธาและก็ได้มีการ เรียกว่าอยู่ในวงการพระคือคุ้นเคยกับทางด้านศาสนามายาวนานนะครับ และก็นำเอาทรัพย์สมบัติส่วนตัวมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ บางคนก็มีความศรัทธาอย่างเช่นผมเคยไปนะฮะตอนที่เดินสายไหว้พระนะครับบางคนก็ศรัทธาในหลวงปู่ สมเด็จโตนะครับก็ได้มีการทำพิพิธภัณฑ์พระสมเด็จขึ้นมาครับ มีพระสมเด็จนี่เป็น หลักหมื่นหลักแสนนะฮะหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับ แล้วก็มีการรวบรวมประวัติของสมเด็จโตอย่างครบถ้วน ก็คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ จะมีผู้ที่ แต่ว่าผู้ที่รวบรวมพระธาตุนี้น่าน่าจะมีน้อยครับถ้าเผื่อมีโอกาสก็ขอเชิญชวนนะครับ ไปที่ทางด้าน พิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทยนะฮะที่จังหวัดอุดรธานีครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราแล้วนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ไปนี่ฮะไปที่ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับ ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานี้เขาก็เป็นตัวแทนจำหน่าย ยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยแล้วก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจันเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับไปได้เลยครับรวมทั้งการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนผมเองก็เป็นลูกค้าของถาวรยางยนต์มานี่ยาวนานมากเลยนะครับ ตั้งแต่รถคันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ครับด้วยความมั่นใจครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาครับขอบคุณนะฮะถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการครับ